โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม dkt แล้วตอนนี้อยู่ในเกม Grand Theft Auto Chinatown War นะครับผมนะฮะ Chinatown War yes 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 ไม่ไม่ได้มาแคสเรื่องแต่ประการใดนะ นี่ จะมาเล่นแบบ แก้เบื่อเล่นแก้เบื่อ เอียดเอียดจอดจอดจอดตรงนี้แหละจอดโอ้ยชนชนชนโอ้ยชนชน ลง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 รถหน่อยมองไม่เห็น ซื้อแฮมเบอร์เกอร์หน่อย เบอร์เกอร์ที่หนึ่งครับ เบอร์เกอร์ที่หนึ่ง เฮีย เกอร์หนึ่ง อ๋อมึงขายฮอทดอกเหรอ มึงขายฮอทดอกเลยไอ้เฮีย ไอ้เฮียมึงขายฮอทดอกเหรออืมอืมอืมเอาไอ้สัตว์ตำรวจไอ้เฮียตำรวจอยู่ลืมไปไม่คุณตำรวจไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ผมไม่ได้ทำผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิดคุณอย่ามาคุณอย่ามาคุณอย่ามาอ้าง คุณอย่ามาเชฉไลฉไลแป๊บแป๊บเอาแล้วไงไอ้เฮียตำรวจไล่กูเลย กูแค่มาซื้อเบอร์เกอร์แค่นี้มาไล่กูทำไม ไม่ไม่ตำรวจเอ้ยไอ้เฮียนี่ ตำรวจเหรอ ไหนตำรวจอ๋ออย่ายิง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 กูเป็นคนดีคนดีคนเดียวสังคมมาตั้งนานนะเฮ้ย เออเออตีแม่งตีตีเย่เดี๋ยวปืนแล้วด้วยแฮ่แฮ่แฮ่ ปืนลูกซองเลยว่ะในรถก็มี yes ไปแล้วกูไม่อยู่เลยเฮียแม่งมาซื้อเบอร์เกอร์แค่นี้ก็จับด้วยเฮ้ยจะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ตรงเลี้ยวแบบเซียนหน่อยต้องโชว์เซียนเหมือนเรียนมา ชนแม่งเลย โอ้ยโอ้ย เอฟ บี ไอ ชน มาเลย เอฟ บี ไอ เหรอ อือ อือเย่ รถมารถมา ไปไปไม่อยู่แล้วโว้ย ไปแล้วจ้า <laughs> หลบนะครับหลบหน่อย เอาหลบหน่อยสิหลบโอ้ยขับรถรู้เรื่องกันไหมพวกคุณเนี่ยเดี๋ยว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  อ้าวนี่เสร็จไปแล้วหนึ่งคันครับผม อือหือ ไปเลยรถอืดมากเลย แต่รถนี้มีเกาะ ก็ใช้กูมือไปแล้วสอง yes โอ้ยยิงยิงยิง ยิงมาเถอะยิงมาเถอะ ยิงมาเลยพวกมัน <laughs> เสร็จเสร็จเสร็จไปสามเหลือสองดาวครับผม โอ้โห เป็นการหนีตำรวจที่ง่ายมากครับเกมนี้ ปุ๊บเลี้ยวหลบมาไม่ได้แตกไม่ได้แดกผมหรอกคุณเลย อะไรอะไร มึงอะไรถอยหน่อยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยดิฟเลย ปะโถเอ้ย ตำรวจมากันแล้ว ตำรวจมากันแล้วอ๋อรถรถฉันไปไม่ได้เป็นไรเนี่ย วิ่งวิ่งโอ้ยโอ้ยช้าช้าช้า โอ้ยไม่อยู่แล้ว ขอโทษคุณตำรวจผมขอโทษเดี๋ยวก่อน มีอาวุธอะไรบ้างโอ้ยอาวุธเพียบเลย เอามาใช้นี่แล้วกัน ไหนใครเก่งใครเก่ามานี่ พวกมึงเหรอพวกมึงเหรอ นี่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  นี่ เออเอาสิ เออเสร็จ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเก๋านักเหรอ ใครใครเอาฮอมา <laughs> ดู กูโอเคนี่มึงก็มาจ่อยเฮ้ยรถรถคันนี้โดมินิกโตเรโต เออฮอเขายิงเว้ยฮอเขายิง เอ้ย รถซิ่งเลยรถซิ่งอ่ะอืม เอาไอสัตว์รถไม่ไปฮะเอาเฮ้ย ไอ้ได้รถซิ่งแล้วไป ไปรถซิ่งเอารถรถไม่ไปพอติดเสาไอสัตว์ดูรถโตเรโตโดมินิกโตเรโตก็ดอม อือหือ เจ้ย เอาว่าจะดอมอย่างดีโอ้โห ดอมกันเป็นดุยเลยรอบนี้ เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ตั้งด่านทำไม ขอค่ากาแฟเหรอ มาให้นี่อัดแม่ง ชนแม่งเลยตำรวจตำรวจอะไรก็ไม่สนหรอก เย็ดเค เย็ดเค เค โอ้โหรู้สึกว่าคนมันจะเยอะไปละ วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยโอ้โหยิงกูใหญ่เลยนะมึง เอ๊ะอาวุธกลัว ไม่ยิงวะไม่ยิงยิง อืมกาดกาดกันไปคืน กาดกาดเออ โอ้ยอีเจนี่เอาอะไรนักหนาเอาอะไรนักหนาอือเสร็จ อือ ยอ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 ย ผมไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยยิงอะไรพวกมึงยิงอะไรกัน ยิงอะไรกันยิงอะไรกันยิงอะไรกัน เก๋าเหรอพวกมึงเก๋าเหรอ ตั้งด่านตั้งด่านแต่มึงชอบตั้งไม่ใช่เหรอ ไอ้ปืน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  นั่นแหละ ขึ้นรถเลยครับผม โอ้เลือดเลยกระจุงเดียวไอ้เหี้ย เอาไงดีโอ้โหเหี้ยศพตำรวจ ไปแล้วเว้ย กูจะหนีออกนอกประเทศอย่ามายุ่งกับกู มอไซค์หลบไปนี่แน่ชนแม่งเลยสัตว์รำคาญมากพวกมอไซค์ เฮ้ยนี่ไม่ได้ไม่ได้แดกก็ไม่ได้แดกกูจะหนีออกนอกประเทศโอ้ยชนชน มาอย่ามายุ่งกับกูกูจะหนีอืม เฮ้ยไม่เอาอย่ามายุ่งกับกู กูจะหนีแล้วหลบหลบลอยหลบอย่ามายุ่งกับกูลอยไป ถอยมึงตั้งด่านทำไมชนแม่งเลย สัตว์เอ้ยไปแล้วโว้ย จุ๋ม เกือบจมน้ำตาย แค่นี้ตำรวจก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วไอ้พวกตำรวจหน้าโง่ เดี๋ยวใครส่งอีเมลมา ดูอีเมลสักหน่อย อะไรเด้ไม่เอา ไม่เล่นเนื้อเรื่องขี้เกียจเล่นเนื้อเรื่องละ มาจะเผาไฟพวกมึงละเออไอ้อ้าว ปะโถเอ้ย โดนจับจนได้แม่ง